ไปดีเนาะ
อ่า
ค่อย <coughs>
โสดแล้วมีแฟนหรือยัง
มีมีแม่ห้างอยู่ในใจแล้ว
เนาะสนับสนุนโดยบาลาพิกซ์คือลาดเป็นหน่วยเลยเนาะ
ไอ้น้อง เอฟ ซีเมื่อทุกผู้ทุกคน
กับ สบายดีนะพี่น้องมันทุกคู่ทุกคนวันนี้เจอกับใครแล้วเนาะซ่อง Baylarn Channel วันนี้พาทุกคนมาอินอ่าหาดน้ำงานเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าเลิกงามยามดีเนาะเนื่องจากว่าไปเก็บคำข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วก็พาทีมงานเนาะมาสลองหน่อยนึงเนาะอ่าซึ่งทุกคนเนาะก็มีชื่อนามชื่อในเนาะนามในนามสกุลเขาก็มีอยู่อ่าสบายดีเนาะ
สบายดีเนาะ
อ่า
ค่อย
อ่ามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะที่แนะนำต้นแนะนำโตวจากน้องทีมงานของเราเนาะ Baylarn Channel สบายดีอะ
สบายดี
อ่าขอแนะนำชื่อนำเสียงเนาะเพื่อ เอฟ ซี บางคนก็อยากรู้ชื่อเสียงนะ
อ่าสบายดีค่อยสื่อมุ้ยเนาะอ่าเป็นสมาชิกทีมงานของเมตตาธรรมเนาะอยู่กับอันนั้น Baylarn Channel เนาะ
อันนี้ก็คือจะเป็นอ่าข้อมูลนะหลักๆเลยทุกคนมื้อนี้ก็พาทุกคนเนาะมาอินที่หาดน้ำงาเนาะแล้วก็ยังมีอีกผู้หนึงอยู่ทางนี้เนาะก็คือแต่ว่าล่ออันดับต้นๆของประเทศว่าซั่นซะ
สบายดีเนาะอันนี้ก็ชื่อต้อมนามสกุลลีวงไสปัจจุบันอยู่บ้านช้างเมืองน้ำบากแขวงหลวงพระบาง
อยากรู้ว่าสถานะตอนนี้แล้วโสดแล้วมีแฟนหรือยัง
มีมีแม่ห้างอยู่ในใจแล้ว
เจ้าในตอนนี้ก็สบายดีอีกรอบนะฮะสามพาร์ทอีกผู้หนึ่งนะฮะ
มาลิเกมมาใส่
ชื่อเฮียงชื่อเสียงแห่งน้ำชื่อว่า
เกมมาลิเกม
อ่าทางบ้านกลางสภาพอ่าบ้านเป็นอะไรนะ
มันจะบันกลางไหม
แมวนะบ้านกลาง
แม่เลยเอออยู่ได้ที่นี่มันบ้านกลางเลย
โอ้ยชาติแมว
ก็มามื้อนี้บ่มีหยังหลายเนาะก็อย่าลืมฝากติดตามเด้ออันทุกคนเนาะช่อง Baylarn Channel นะฮะ
ครับสบายดีเนาะครับเจ้าสิทธิ์ดี
สำหรับซองอยู่ในอยู่ในเพจเนาะก็อย่าลืมติดตามเด้อซอง เค พี you know เนาะสนับสนุนโดย Bala Pix คือลาดเป็นหน่วยเลยเนาะอันนี้คือลาสพิกอพิกลาส คือลาดเป็นหน่วยเลยเนาะตัวนี้ก็เป็นน้ำช็อกโกแลต
เนาะสวย
คนเน้น
ก็เธอน่ะสวย
น้ำเด็ก
ความมือแต่คนสวยก็เธอน่ะมวย เออเธอนะ
ใจเล่าละซุ่มกล้อง
โอ้ สวยนะเราอะ แรงนะสองคน